นี่นะครับเบ่งชุดผสม วี ไอ พี อีกหนึ่งชุดนะครับ ตัวผู้นะครับเป็นลูกเจ้าทุเรียนนะครับบวกนะครับสไนเปอร์นะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับ กระดูกโครงสร้างดีนะครับรอยชนนี่สองกิโลห้า สองกิโลหกสบายครับ นี่ครับ หน้าตานี่หล่อเหลามากครับตัวนี้เหมือนพ่อมากครับเหมือนเจ้าทุเรียนมากครับ ส่วนตัวเมียตัวแดงนี่นะครับนี่ครับนี่ครับ เป็นลูกเจ้าเยียแดงนินจานะครับบวกนะครับ ง่อนเทพนะครับตัวนี้นี่ครับออกเยียๆเลยนะครับนี่ครับ เบ่งให้นะครับโปร วี ไอ พี นะครับ ส่วนตัวนู้นนะครับเป็นลูกสาวเจ้าเยียยอดขนุนนะครับ บวกนะครับ สายเสียบเผือกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เบ่งให้โปรพิเศษนะครับตัวสงกรานต์นะครับ มีให้ชุดเดียวนะครับบอกเลยเอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับนี่ครับ นี่ครับคุ้มค่านะครับนี่ครับ นี่ครับใครชอบก็จัดไปนะครับมีให้วันนี้วันเดียวนะครับ พร้อมโอนจัดไปนะครับนี่ครับ